สวัสดีจ้าสมาชิกทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fon Channel นะจ๊ะ ช่อง YouTube นะ ก่อนอื่นเลยแอดก็ ฝากสมาชิกทุกท่านที่เข้ามานะ เข้ามาดูคลิป แนวทางของแอดนะ แอดฝากกดติดตามช่อง Fon Channel ด้วยนะจ๊ะ เป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดด้วยนะ แล้วก็ เพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะจ๊ะ เข้ามากดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ มาเป็นกำลังใจในการวางเลขให้แอดด้วยนะ อ่ะ เรามาดูกันเมื่อวานวันอาทิตย์แอดบอกแล้วว่าเสาร์อาทิตย์ยังไงก็นอย ยังไงก็เบิ้ล ทั้ง3นอยเลยให้ติดเบิ้ลไว้ ถ้าเบิ้ลมาอันไหนก็หยุดก็แล้วแต่ถ้าใครชอบ อยากเล่นทั้ง3นอยก็แล้วแต่ แต่แอด บอกว่าติดเบิ้ลทุกหน่อยนะ มาดูผลนะ เห็นไหมนอยพี70771อันนี้ไม่เข้านะ จำไว้ถ้าคนดูคลิปแอดบ่อยๆแอดก็จะพูดถ้าเบิ้ลน่ะเคยมีพูดอยู่คลิปหนึ่ง ถ้าเบิ้ลก็คือต้องติดเบิ้ลพิเศษด้วยเบิ้ลพิเศษก็คือ71 71 38 96อันนี้คือเบิ้ลพิเศษ นะ ถ้าใคร เล่นบ่อยๆก็จะ เดี๋ยวก็จะชินเอง อ่ะดูนอยปก92322เข้าทั้งเข้าเลยนะ2 2ทั้งบนทั้งล่าง22 23ถ้าเอา29 29ไป ลาก ถ้าคนเล่นเป็นก็จะเอา2ก็จะรู้ว่า29ลากยังไง ก็ลาก0ถึง0ถึง9เลย นะ ส่วน V 56167อันนี้ไม่เข้า ปกนี่ขอเขียนหน่อย เจาะ23เบิ้ล ยังไงก็เข้าเนาะ บอกแอดบอกไปแล้วตั้งแต่ทีแรกเนาะ แล้วมาดูนอยวันนี้กันวันนี้วันจันทร์ แป๊บนึงนะ มาจ้า มาต่อกันนะ มาต่อมาดู3นอยกันเลยเมื่อกี้ เมื่อกี้ของเมื่อวานเข้าแล้วนะเข้าไปหน่อยหนึ่งเข้าไปหน่อยปก วันนี้วันจันทร์ นอยพินอยปกนอยวีวันจันทร์เลข937เลขกำลังวัน937นะ เรามาดูกันเลยว่าแอดได้เด่นอะไรนะ มาดูกันเลยนะเด่น เดี๋ยวนะ เด่น3รอง7มาดูเจาะกันจ้ะ เจาะ38 36 31 35 36ระวังกระดกหัวกลับเป็น39นะบอกทุกรอบเลย นะจ๊ะ แล้วก็ขอกันนิดนึง ขอกันนิดนึง กัน32กลัวออกเลขเดิมเมื่อวาน ก็วันนี้วันจันทร์ แอดก็จะได้เด่น3รอง7อย่าลืมเอา37ไปวิ่งรูด19ประตูนะ แล้วก็เจาะ38 36 31 35 36ระวังกลับหัวเป็น39นะแล้วก็กัน32แอดจะบอกว่าสูตรแอด เบิ้ลอีกแล้วครับ <laughs> เบิ้ลปก เบิ้ลปกติ แอดขอขยับกล้องนิดนึง สูตรแอดเบิ้ลอีกแล้ว เน้น เบิ้ลปกติ บวก V V น่าจะมาตอง ถ้าไม่ตองธรรมดาก็ตองพิเศษ ใครอยากรู้ตองพิเศษก็ ทิ้งแชทไว้แล้วเดี๋ยวแอดจะ บอกคลิปหน้าเนาะ วันนี้ก็แอดก็จะได้ประมาณนี้ วันจันทร์ กำลังวัน937แอดได้เด่น3รอง7อย่าลืมเอา37ไปวิ่งรูด19ประตูนะ แล้วก็ แอดได้เจาะ38 36 31 35กัน32 36ระวังกระดกหัวกลับเป็น39นะ เน้นเบิ้ลปกติ กับ V น่าจะมาตองแต่ถ้าไม่ตองธรรมดาก็เป็นตองพิเศษ ใครอยากรู้ตองพิเศษก็ ทิ้งแชทไว้ทักไว้ในข้อความแล้วเดี๋ยว แอด มาบอกคลิปหน้าถ้าใครอยากรู้นะอ่ะก่อนไปแอดฝากกดติดตาม ช่อง YouTube Fon Channel ด้วยนะจ๊ะฝากเข้าไปกดติดตามกด Subscribe กดแชร์กดไลค์กดคอมเมนต์อะไรก็ได้นะเพื่อเป็นกำลังใจในการวางเลขของแอดนะ แล้วก็ช่องเพจ Facebook แอดฝนรวยทรัพย์6363นะฝากสมาชิกทุกๆท่าน เข้าไปกดติดตามให้กำลังใจในการวางเลขของแอดด้วยนะแล้วก็เข้าไปดูผลงานว่าแอดวางเลขเป็นยังไงบ้างนะ แค่ดูผลงานให้กำลังใจกดไลค์กดแชร์แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ ขอบคุณมากนะจ๊ะสำหรับที่ทุกคนดูจบคลิปเนาะขอบคุณสมาชิกทุกท่านวันนี้ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆนะขอบคุณที่ติดตามแอดมาโดยตลอด เดี๋ยวเจอกันคลิปเปล่าถัดไปนะอันนี้แอดวางไปก่อนหน่อย ไปแล้วจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า